สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับตรงนี้นี่
อ๋อตรงนี้ก็ หมู่ที่12ตำบลหนองหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
อ๋อตำบลวังว่าอำเภอแกลง
ครับ
จังหวัดระยอง
ครับ
เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนในสวนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีอะดีอะก็ว่าที่ใช่ว่ามันดี <laughs> มันดีแหละ
เหรอ
<laughs> ที่ใช่เพราะว่ามันเห็นว่ามันดีอะเพราะว่าไอ้เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นพวกเนี้ยมันไม่ค่อยคือยอดของเราอะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือพูดง่ายๆว่ามันก็
ไม่เป็นใบเรือ
ก็เห็นอยู่ที่ว่าใช่อยู่เห็นอยู่
อืม
ก็ตามความที่ว่าที่ใช่แล้วว่า
ครับ แล้วก็ก่อนที่จะใช้น่ะเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนนี่
ก่อนที่ใช่มันก็มีแมลงกวนเนี่ยมันก็มีกวนเป็นพูดง่ายๆว่ามันก็มีใบงอใบงิกมั่งแหละแต่ว่าวันเนี้ยมันก็ หยุดฉีดมาหยุดที่แรกใช่แล้วก็มาก็ พอมาตอนหลังนี่มาใช่อีกที่แรกใช่ว่ามันแพงเกินนะแล้วไม่ใช่ว่าเอายาอย่างอื่นมาฉีดว่าเอ้ยหา ลองเอามาลองฉีดใหม่ว่ามันแบบ เอามาฉีดแล้วเราก็เลยโทรไปถามว่า ไอ้ยาจับใบไม่ต้องใช่ สั่ง <laughs> ยาจับใบมาเลยไม่ได้ใช้เลยตอนนี้เลยใช้แมกมาอย่างเดียวเลย
อืม
เพราะว่าก็ว่ามันพอฉีดไปแล้วพวกแมลงอะไรมันไม่ค่อยจะ จับใบไม่ค่อยจับใบเกาะกินใบมันก็เลยเอาลองมาฉีดอีก
ช่วงที่ไอหยุดใช้ไปพักหนึ่งเป็นยังไงบ้างช่วงนั้นอ่ะ
มันก็มีพวกเพี้ยไฟเพี้ยอะไรมันก็มีใบเรือใบอะไรพวกเงี้ยมันมีแหละเห็นมีแล้วก็
พอหยุดใช้เนี่ยมีแมลงมาลงเลย
มันมี ก็มีเห็นอยู่แหละว่าบางต้นที่ว่ามันกำลังที่ว่าพวกว่ามันพอมันแพ้พวกใบดาบออกมาที่ว่ามากมันเริ่ม
ครับ
นั่นอ่ะพอเพี้ยไฟมันตี
เพียไฟกลับมาเลย
<laughs> เพี้ยจักจัน
เลยต้องหันกลับมาใช้ไอ้แมกมา
เลย หันมาใช่อีกเนี่ยเลยตัดสินใจคุยลูกสาวแบบเอาแพงหาว่ามันแพงได้ผลก็เอาวะ
เออ เออแพงได้ผลก็เอาดิ
แพงได้ผลเอาเนี่ยว่าฉีดทิ้งอ่ะเราต้องใช้แมกมาอยู่ประมาณ500กว่าบาทนะเพราะว่ามันตกแล้ว100 ดีซี140 บาทอ่ะผมใช้ถึง 1,500อ่ะฉีดน้ำอ่ะน้ำ 1,500อ่ะมันก็ต้องใช้อยู่ประมาณ
ครับ
350หรือ370ซีซี
แล้วเอากลับมาใช้อีกรอบเป็นยังไงล่ะ
ดี
ดีขึ้นอีก
<laughs> เอามาใช้ก็ดีดีกันเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นเนี่ยไม่ได้แกล้งไม่ได้ว่าเนี่ยก็ดูเดินดูได้เลยเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเพี้ยไฟ
ดีเห็นเลย
หรือว่าไอ้เพี้ยจักจั่นอะไรที่ใบงองนี่ก็ดูได้เลยนะไม่แทบไม่มีเลยแหละ
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีก็เนี่ยมองมาดูเลยว่าไม่ใช่ว่าใครมาดูก็ได้กันเนี่ยก็สวนเนี่ยก็เห็นอยู่
ก่อนที่หยุดใช้ไปน่ะฉีดบ่อยไหมทีนี้ไม่ได้ใช้ไอ้แมกมาเนี่ย
อ๋อตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้ใช้แม็กมานะผม7 วัน
7 วันฉีด
7 วันฉีด
แล้วพอหันมาใช้แมกมาล่ะ
ก็ตอนนี้ถ้าพอใช้แม็กมานี่ก็เลย 10 กว่าเนี่ย10 กว่าวัน
10 กว่าวันยังไม่ได้ฉีดเลย
10 กว่าวันเพราะว่านี่มัน ผมฉีดครั้งนี้แล้วอ่ะ ฉีดไปวันที่3แล้วผมมาฉีดไปเมื่อวานวันที่16อ่ะ13 วัน
อืม
13 วันเนี่ยเริ่มฉีด <laughs> เนี่ยฉีดอ่ะเพราะว่าก็มองดูใบมันก็ดีอะไรดีมากก็มันเราก็เลย save ยาไว้หน่อย
แล้วทีนี้จะถาม ถ้าใช้แมกมา กับไม่ใช้เลยอันไหนประหยัดกว่ากัน
ผมคิดว่าถ้าคิดจะประหยัดนะถ้าใช้แม็กมาแล้วมันต้องประหยัดว่าไอ้ยาตัวอื่นว่ายาตัวอื่นมันฉีดบ่อยฉีดทิ้งอ่ะผมตกแล้วอ่ะฉีดทิ้งอ่ะประมาณ 3,000 บาทอ่ะฉีดทิ้งอ่ะ
ครับแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็ฉีดทิ้งแล้ว มันก็ 3,000 เหมือนกันแต่ว่ามันยืนระยะเวลา
มันไม่ได้ฉีดบ่อย
ใช่มันไม่ได้ฉีดบ่อยนะเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นประหยัดยา
อ่า
ประหยัดค่าแรง
แต่ถูกต้อง
อ๋อ
อะไรแต่ว่าก็
ก็เลยแสดงว่าถึงแมกมามันจะเพิ่มราคาขึ้นหน่อยนึงแต่มันฉีดห่างกัน
อืม ใช่มันห่างกัน 10
มันก็เลยประหยัด
ใช่มัน10 กว่าวันเนี่ยไอ้นั่นมัน7 วันฉีด7 วันเลยนะเดือนเนี่ยเราต้องฉีดนะ
เหลือถึง 4 ครั้ง
สี่ครั้งไอ้นี่เราฉีดแค่สามครั้งมันบางทีไม่ถึงสามครั้งนะด้วย
อันนี้ เอา
ฉีดอ่ะ
มันครั้งที่สี่มันก็ประหยัดไปแล้วนะ
ใช่ก็ได้ <laughs> จนว่าไม่ผมก็คือความจริงมันเป็นงี้นะว่าก็ที่เห็นเห็นเห็นอยู่เนี่ยที่ว่า
เออ
ใช่อ่ะไม่ใช่ว่า เออใครมาดูก็ได้สวนที่บ้านนี่เพราะว่าผมก็ ทำเนี่ยว่าไม่เคยได้ว่าเนี่ยยังใครมาเห็นก็บอกโอ้ยมึงสวยมึงสวยปีหน้านี่เต็มทีแล้วลูก บอก
ทำเองกับมือเลยใช่ไหมนี่
ทำเองมือ <laughs> ทำเองกับมือเนี่ยไม่เคยทำเลยเกิดมาไม่เคยทำสวนด้วย
เออ
แล้วว่าก็
โอเคไหมใช้แมกมาเนี่ย
ดี
ใช้แต่แมกมาอย่างเดียวใช่ไหม
ตอนเนี้ยก็ใช้แม็กมาแล้วก็ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงผมอ่ะคือ บางครั้งอ่ะ ผมก็ไปร้าน